ฮัลโหลสวัสดีครับผมครับกับรายการ Man-U 93อีกครั้งหนึ่งนะ ตอนนี้ก็อยู่กับเกม Minecraft Pocket Edition เวอร์ชัน 0.16.0 นะ ตอนนี้ก็อยู่กับ map เขาเรียกชื่อ map อะไรนะ Alien Invading Save the City and Destroy in Spaceship นี่ชื่อ map ใช่ไหม ถ้าเกิดว่ามันเป็นชื่อ map จริงๆนะ ก็ถือว่าชื่อ map มันยาวมากเลยนะเนี่ย โอเค นะฮะ ก็ตอนนี้ก็อยู่กับ map คือมันเป็น map แนวผจญภัยหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้หรือแนวแอคชั่นก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะ คือมันเป็น map ที่ออกมาพร้อมกับMinecraft 0.16.0 ตัวเต็มนะ ซึ่งมันออกมาพร้อมกันเลยนะ ก็ดูเหมือนว่ามันจะเป็น map ที่แบบเกี่ยวกับกิจกรรม Minecon อะไรสักอย่างนะ โอเค ก็น่าสนนะ ผมก็เลยโหลด map มาเล่นนะ เห็นว่าmod เอ้ยไม่ใช่ map นี้นะ มันต้องลง mod กับลง texture pack ด้วยนะไอ้ map เนี้ย มันจำเป็นต้องลง mod กับ texture pack ด้วยนะฮะ มันถึงจะเล่นได้นะ map นี้นะ จริงๆเข้าโดยที่ไม่ต้องใส่ mod กับ texture pack ก็ได้ แต่มันจะแบบ map มันจะเสียไง คือที่มันลง mod คือมันจะมีลูกเล่นอะไรหลาย ๆ อย่าง ไอ้นี่ก็โอ้วัวนี่ก็นะ โอเคนะ ก็โอเค มาเริ่มเล่นกันเลย รู้สึกว่ามันใกล้มืดแล้วเนี่ย โอเค นะฮะ weapon ธนูกับดาบ โอเค เอามานี่ก่อน แค่ชุดเดียวปึ๊บคงไม่จำเป็นต้องใช้เยอะหรอกมั้ง โอเค แล้วก็อาหารใช่ไหมโอเคเปิดอ้าวปึ๊บ โอเค <coughs> โอเคฮะ ขออภัย ขออภัย อันนี้ก็ armor โอเคฟับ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 กดเข้ากล่องแล้วมัน lag ตลอดเลยเนี่ย กดเข้ากล่องทีไร lag ทุกทีเลยนะฮะ โอเคมืดแล้วนะฮะ มา นะฮะ นั่นไง ที่เป็น UFO ใช่ป่ะ โอเค นะฮะ ลองเดินต่อไปฮะ เดี๋ยวต้องไปดูฮะว่ามีอะไรมาบ้างนะฮะ ผมต้องขออนุญาตปิดเอฟเฟกต์หมดทุกอย่างนะ กัน lag นั่นเองนะ โอเค อ่านไม่ คืออ่านไม่ออกอันนี้ คืออันนี้ต้องใช้ sense ในการเล่นแล้วผมยิ่งไม่เก่งอังกฤษอยู่ด้วยเนี่ย โอเค ถ้าเกิดผมไม่เก่งอังกฤษต้องขออภัยกันด้วยนะ โอเค มันช่วยไม่ได้จริงๆ โอเคฮะ อะไร อะไรเนี่ย use เหรอ <coughs> โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเจ็บคอ อะไรเนี่ย Neighborhood ต้องไปทางไหนอะ ต้องไปทางไหนอะต้องไปทางไหนก่อนนะอ่ะทางนี้ก่อนก็แล้วกันนะ โอเค เพราะว่าเราถึงตรงนี้ก่อน มาทางนี้ก่อนก็ได้ เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไร เฮ้ยนั่น ABC นี่ โอ้ย ABC แขนไม่ติดกันด้วย โอเค เอาชนกระต่าย ชนกระต่าย <laughs> เออ ไอ้นี่ข้ามถนนระวังหน่อยสิ โอเคฮะ ตะกี้เห็นไหมฮะ NPC มันไม่กอดอกแล้ว มันจะปล่อยแขนไว้เลยฮะ โอเค ก็ถือว่าดีนะ อันนั้นก็คือสิ่งแรกที่เราเห็นไปนะ เฮ้ยเดี๋ยวผมเพิ่งสังเกต What the fuck Creeper เอ้ย มา <laughs> เกือบไปแล้ว ผมเพิ่งสังเกตนะท่านผู้ชมได้ยินไหม ตอนที่เราแล่นรถไฟอ่ะมันมีเสียงรถไฟด้วยเสียงตอนรถไฟมัน กำลังกระทบกับหรือว่ากำลังแล่นกับรางรถไฟอ่ะ 0.16 มันอัปเดตเสียงนี้มาแล้วดีมาก อันนี้ก็เพิ่งสังเกตนะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมผมก็รอมาตั้งนานแล้วไอเสียงเอฟเฟกต์เนี่ยโอเคเดี๋ยวเนี่ยฮะอันนี้ก็คือซอมบี้นะหรือเอเลี่ยนบุกโลกแต่ไอตัวนี้ไม่ใช่แน่ๆไม่ใช่แน่ๆไม่ใช่แน่ๆถามว่าผมเลือกจัดการตัวไหนระหว่างเอเลี่ยนกับ ไอ monster ที่อยู่กับโลกเดียวกับเราผมว่าผมจัดการไอตัว monster ตัวนี้ก่อนไม่ เดี๋ยวผมก็มีธนูทำไมผมไม่ใช้วะ โอเค นะฮะเดี๋ยวมาให้ลงทำไมไอตรงนี้ก็ สวยงาม เอาไง ABC ฮัลโหล นายทำอะไรอยู่อ่ะ ทำไมไม่เดินเข้าบ้านอ่ะ หรือมันอาจเป็นเพราะมอดก็ได้เดี๋ยว <coughs> ฮะ เฮ้ยเอาจริงดิเอ้ย เดี๋ยวพวก งอ มันกลายเป็นพวกเราไปแล้วฮะตอนนี้ ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวผมต้องกลับไปเอา โอ้ขอเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงให้ธนูมาเยอะผมเข้าใจแล้วเดี๋ยวผมต้องกลับไปเอาอีกใช่ไหมเนี่ยโอเคฮะ เดี๋ยวหิว ไปเลยไปสิเฮ้ย <laughs> เฮ้ย โอเค วับ เอาขี่สิ ไป ฟึบมาถึงก็ต้องรีบลง เงียบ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 โอเค ธนูพอเข้าใจแล้วทำไมเขาถึงให้ธนูมาเยอะ <laughs> ขึ้นไม่ได้โอเค มาปั๊บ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 เอามาไม่ให้หมดเลยไม่ต้องหมดก็ได้โอเค โอเคฮะ ไปกลับไปที่เดิม <laughs> กลับไปที่เดิมอย่าไม่ใช่เราอย่ายิงเรานะ เดี๋ยวนะผมอยากเห็นมันสู้กับเอเลี่ยนอะ เอ้า ABC หาย อ๋อ อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เอามันจะตามเราเหรอเดี๋ยวเฮ้ยยิงมันดิยิงมันดินั่นแหละ ยิงช้าเหมือนกันนะเนี่ยช่วย โอ้ ก็เดินเร็วจริงๆเลยไอ้พวกนี้ เฮ้ยเอเลี่ยนมันเดินเร็วจริงๆนะพูดตรง เฮ้ยโอเค แต่แถมมันไม่ติดไฟด้วยนะ โอ้โห เนี่ยมันเป็นเนี่ย flame อะ เดี๋ยว พวกเองกินซอมบี้ข้ามหมดไปแล้วใช่ไหมเนี่ยในโลกนี้ ก็ดีเหมือนกันนะ <laughs> แต่ว่า หรือว่าไม่ดีดีนะ เดี๋ยวสิ ABC เดี๋ยว โอ้โหมีผมด้วย ABC เอ้ย ABC ไปนู่นไปนู่นออกไป ไปฆ่า spider นู่น เออ เอาไม่ฆ่า spider โอเค นะฮะ โอ้ย เริ่ม lag ลง เริ่ม lag แล้ว อ่ะ เอาไป เออ นั่นแหละ มันจะคอยตามเราไปทุกที่ป่ะเนี่ย อันนี้ก็ไม่รู้ ต้องลองดูก่อน โอ้ย lag lag สุดๆไป โอ้ย lag lag โอ้โห สุดยอด lag เลย เดี๋ยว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 มัน lag มัน lag โอ้โห หันเข้าไปทางตึกแล้ว lag เลย เดี๋ยวก่อนนะ UFO นี่หว่า เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ย ธนูเหรอ โอเค อ่ะมีธนูตรงนี้แล้วกูจะกลับไปที่นู่นเพื่อเอาธนูอีกทำไมวะเนี่ย โอเค เอาละ พวกนายเตรียมพร้อมยัง เตรียมพร้อมแล้วใช่ไหมโอเค เดี๋ยวเสียงอะไรวะ lag กูรู้แล้วมัน lag อะไร กูรู้แล้วมัน lag อะไร เอ้ย มัน lag ซอมบี้นี่เอ้ย เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชม ผมขออนุญาต ผมขออนุญาต เออ โอ้ รอด อ้าว เพื่อนเราหายหมดเลย ขอโทษนะท่านผู้ชม มันแหลกเกิน ต้องจำเป็นต้องปิด โอเคฮะ หวังว่า monster มันยังเกิด เอ้ย หวังว่า เอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเกิดเรื่อยๆนี่หว่า มันเกิดเรื่อยๆนี่หว่า อุ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นโอ้โห โอ้โห โอ้ โอ้โอ้เดี๋ยวโอ้โอ้ โอ้ มาสิ มาสิ ตัวอะไรวะเนี่ย ตัวอะไรอ่ะ โอ้ มีซอมบี้แนวนี้ด้วย โอ้ รอดรอด ตกใจหมด โอเค เยี่ยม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  อ้าว ไม่ใช่ทางนี้เหรอ ชิปหายแล้ว ต้องขึ้นไปข้างบนใช่ไหมเนี่ย ไหนดูซิ monster วาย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 ผมนี่วายเลย โอเค203มีอะไรเอ่ย ผมว่าลองขึ้นไปเรื่อยๆฮะ ไม่ต้องสนใจละ โอเคฮะ เอ้ยเอ้ย ตกใจ โอ้โห ถ้ามันจะรัวขนาดนี้นะ <coughs> เฮ้ย อะไรอ่ะ Build Bricket Alien Ship โอ้ บริก เอามาทำไมนี่ ปั๊บ โอเค กดเข้ากล่องทีไรแหลกทุกทีเลย ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม คงไม่มีแล้วมั้ง โอเคฮะ ลุย ลุยต่อ ลุยต่อ โอ้ เดี๋ยวก่อนนะ ต้องต่อบล็อกไปใช่ไหมให้เดา เดี๋ยว โอ้ยใจเย็นใจเย็นพวกใจเย็นใจเย็นพวก ผมเล่นก็ลืมปิดเน็ตโอเคปิดเน็ตละ โอเค ต่อบล็อกไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บขอร้องให้มีเอเลี่ยนอยู่เถอะขอร้อง อย่าเพิ่งหมดเอเลี่ยนขอร้องเอ้ยยังมีอยู่ยังมีอยู่ โอเคเฮ้ยมันปล่อยเอเลี่ยนลงมาเรื่อยๆป่ะเนี่ยฮะ โอ้ยไอยานบินนี้มันปล่อยเอเลี่ยนเดี๋ยวกดปุ่มใช่ป่ะ ใช่ไหม ใช่ไหมโอ้โอ้โอ้ โอ้ ตกใจตกใจหมดโอ้ ตกใจหมดเลย โอ้โห โอเคฮะ มาต่อกันเลยโอเคมาโอ้โหโอ้โหยานอวกาศโอ้โหแหลกไปแล้วหนึ่งลำ เหลืออีกหลายลำเลยแฮะ ต้องขึ้นไปอีกไหมเนี่ย เดี๋ยว เรามาทำลายลำนี้ลำเดียวใช่ไหม เราต้องต่อบล็อกไปตรงนู้นอีกป่ะเนี่ย ยังไม่รู้เดี๋ยวผมดูจากสภาพแล้วเดี๋ยวผมขออันนี้ก่อนดีกว่า โอเคฮะเรียบร้อยไปแล้ว อ๋อฮะ เดี๋ยวนะไอเส้นสีม่วงๆนี่คือสัญลักษณ์บอกเอเลี่ยนเหรอไม่รู้โอเค เดี๋ยวดูก่อนว่ามีอีกไหม คงไม่มีแล้วล่ะนะ โอเคฮะไป สงสัยคงต้องต่อบล็อกแล้วล่ะ เดี๋ยวเอาบล็อกก่อน <laughs> ตะกี้ตกหายไปแล้ว โอเค แทนที่จะเห็นจริงๆก็น่าจะหันอะไรโอ้ยโทษไม่ใช่ภาษานี้ จริงๆมันควรจะเห็นอะไรนะเห็น ไอ้ควันควัน TNT ใช่ไหมล่ะแต่ผมก็ไม่สังเกตไงโอเค ตามรอยสีม่วงนี้ไปใช่ไหมอ้าวหิวข้าวเฮ้ยเดี๋ยว <gasps> โอ้ใจเย็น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  เอาแล้วไปกัดกันเอง What เฮ้ยอย่าโอ้ skeleton เหรอ skeleton เหรอมันคือ skeleton เหรอ โอ้กัน โอ้ย ขอเวลากินข้าวก่อนไม่ได้หรือยังไงนี่เอ้ยโอ้ยเดี๋ยว เฮ้ย I am ขอกินข้าวก่อน I am ขอกินข้าวก่อน <laughs> เดี๋ยวก่อนสิพวกนี้นี่โอ้ยดื้อจังเลยนี่ <laughs> โอเคขอกินข้าวแป๊บนึง นั่นแหละแม่ ไหนใช้ธนูเหมือนกันใช่ไหม ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บไม่ยิง <laughs> เฮ้ยควันอะไรอ่ะ เฮ้ยตะกี้พลังงานอะไรเฮ้ยพลังงาน เออย่อ <laughs> เดี๋ยวโอเค ไปเรียบร้อยไปแล้วโอเคไหนดูซิทำอะไร เอายังมีอีกตัว นี่ ตามรอยสีม่วงไปสินะ โอเคฮะ มีทางขึ้นตรงนี้แต่ยังไม่ไปฮะตามรอยสีม่วงไปก่อน มีทางขึ้นตรงนี้ฮะ โอเคปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บไหนอะไรเอ่ย อ๋อ stone brick ตะกี้ก็ได้ brick block มาอันนี้ก็เป็น stone brick ให้ทำอะไรอ่ะ ต่อบล็อกขึ้นไปเหรอ เอาจริง เอาจริงๆอ๋อโอเคเดี๋ยวทำลายยานอวกาศก่อนนะทำลายให้หมดนะโอเค ปั๊บ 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 วางบล็อกไป เดี๋ยวปั๊บ ปั๊บ <laughs> วางลำบากลำบนปึ๊บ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  แล้วก็ปึ๊บ โอเคเพื่ออะไรเนี่ย โอเคฮะเตรียมตัวฮะ โอเคผมมีสูตรละ แก๊ก เรียบร้อยไปแล้ว โอ้โหทีมันลามมานี่เลย โอเคฮะ โอ้นั่นไง นั่นไงเอ้ามันเกิดแล้วโอ้ my god โอ้ my god my goodness โอ้โอ้โอ้ fucking dead โอเค เอ้ยยังมีอีกยังมีอีก เดี๋ยวขอต่อตัวแป๊บนึงเดี๋ยว ขอขึ้นไปข้างบนก่อน โอเคฮะ ปึ๊บปึ๊บโอ้ยหน้าจอใจเย็นหน้าจออย่าเพิ่งสปิน โอเคฮะเป็นใจหน่อยครั้งเนี้ยหน้าจอเป็นใจหน่อยนะฮะ ปึ๊บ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  โอ้ยโอ้ยหน้าจอ โอเคฮะไปเลย เดี๋ยวหาเส้นทางหนีก่อน หวังว่าคงจะกระโดดถึงนะผมอะหวังว่านะ เอาแล้วนะ เฮ้ย ยา โอเค เฮ้ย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 ใจเย็นพี่ใจเย็น โอเคฮะ เรียบร้อยไปอีกลำฮะ ยังมีอีกไหมยังมีอีกลำนั้นนะลำนั้นลำนั้นขอต่อตัวแป๊บนึง ต้องขึ้นทางนี้ป่ะเนี่ย ต้องลองดู monster ไม่เกิดนะ จะเรียกให้ไม่ได้อรรถรสก็คือเอเลี่ยนนะหวังว่าเอเลี่ยนคงไม่โผล่มา ถ้าเกิดเล่นตอนกลางคืนน่าจะได้อารมณ์มากกว่านี้นะเนี่ย แต่ช่างมันเถอะ โอเคฮะมาลำนั้นใช่ไหม เดี๋ยวปึ๊บ อ้าว โอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ต่อตัวไป เงียบเงียบ เคฮะ เฮ้ยจ้า เดี๋ยวนะ นี่ โอเคฮะ <laughs> ลุยฮะลุยจะลุยแล้วนะกดแล้วนะกดก็จะกดแล้วนะโอเคอุ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยหลบ โอ้โหแหลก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  โอเคฮะทำไมรู้สึกไม่ค่อยได้ยินเสียง TNT เลยฮะ ผมปิดเสียงเกมป่ะเนี่ย เดี๋ยวนะฟังเสียงแป๊บ ก็ยังมีเสียงอยู่นี่นาโอเค Creeper โอเคฮะ ว้าว ว้าว โอ้โหยังเหลือ ยานลำใหญ่อยู่โอ้ตรงนู้น เอาไงดียังเหลือตรงนู้นอีกลำนึงอะ ตรงนู้นด้วยโอ้โห ต้องต่อขึ้นไปไหมเนี่ย เดี๋ยวมันมีสีม่วงตรงนี้เดี๋ยวผมต้องดูก่อนว่ามันมีสีม่วงตรงไหนอีกอ๋อตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วฮะเดี๋ยวต่อต้องต่อตัวไปฮะ เดี๋ยวค่อยๆไปค่อยๆไปอย่ารีบร้อน ช้าๆได้ผ้าเล่มงาม ตรงนี้ต่อบล็อกเพื่อความแน่ใจก่อนโอเค ตรงนู้นฮะให้ไปตรงนู้น ปึ๊บปึ๊บ กระโดดไปเลยได้ไหมเนี่ยเฮ้ย อ่ะโอเคฮะ ฉากเสียวๆเยอะเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ my god โอ้ เอ๊ะมันซอมบี้เหมือนกันนี่ เฮ้ยแต่มันยิงลูกกระสุนได้เฮ้ยงงแป๊บ โอ้ยเฮ้ยมันปล่อยอะไรออกมาเนี่ย มันไม่ใช่ซอมบี้เอ้ยมันไม่ใช่เอเลี่ยนเอ้ยมันไม่ใช่ซอมบี้ดิมันคือเอเลี่ยนมัน โอเคต้องเข้าใจว่ามันคือเอเลี่ยนมันปล่อยลูกอะไรไม่รู้มาด้วยตะกี้เห็นไหมโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวสิ ไอพวกนี้จะรีบไปไหน ย่อย่อย่อเอ้ยเอ้ยย่อ จะเป็นบ้าอยู่แล้วผมเนี่ยโอเค เดี๋ยวก่อน มีเส้นใยอะไรเปล่า โอเค เสือกมี โอ้ไอ้นี่ยิงได้มันไม่ใช่เอเลี่ยนธรรมดา ผม มันเป็นมอดเนาะมันก็อาจจะมีอะไรพิเศษออกมา มีอะไรไหมคงไม่มีอะไรอะตามทางสีม่วงไปก็พอแล้วเฮ้ยเดี๋ยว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 
What the fuck was that?
Why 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 อย่าอย่าอย่า why เอ็งเกี่ยวอะไร กลัวสิ่งที่อยู่ในโลกเดียวกันมากกว่าเอเลี่ยน โอเคไป โอเคฮะ ABC ช่วยหน่อย เรียบดีมาก พวกช่วยหน่อยเฮ้ยไม่ใช่จะยิง พวกช่วยหน่อยพวก ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเรามีธนูไว้ก็ไม่ได้ใช้อ่ะฝากด้วย มีธนูอีกมีธนูอีกเอาไหมเอาไปเลย เดี๋ยวผมเอาธนูอีกไหมหมดแล้วอ่ะโอเค จัดการจัดการเร็ว เฮ้ยมันปล่อยพลังงานได้เดี๋ยวผมขอดูก่อนมันปล่อยพลังงานนั่นไงผมว่าแล้วมันปล่อยพลังงานได้ <laughs> โอ้ยเสียงเริ่มไปละโอเค ตามทางสีม่วงไปฮะทางสีม่วงมันให้ไปไหนเอ่ย ให้ไปทางนั้นเหรอด้านหลังโอเคฮะไปเลยฮะ มึงมีปุ่มอันนี้อีกแล้วไม่สนนะขึ้นก่อนละ ทางนี้ใช่ไหม เดี๋ยว มาผิดทางเดี๋ยวอันนี้มันกลับมาที่เดิม เดี๋ยวเมาละเมาละโอ๊ย อ๋อไอตัวนั้น เดี๋ยวขอเคลียร์กับมันก่อน มันฆ่ายากนักใช่ไหม <laughs> โอเคไปพวกตามผมมาเร็วๆตามผมมาแล้วจะเจริญ พูดจริงๆนะ มัน warp อ๋อมัน warp ได้เหมือนกับสุนัขไงโอเค เดี๋ยว เราไปทางไหนต่ออะ ต้องตามทางสีม่วงไป แล้ว ต้องลงไปข้างล่างเอาผมก็งงอยู่ <laughs> ผมก็งงอยู่ตั้งนานโอ้ เดี๋ยว โอเค ตามมาพวกตามมา โอเคฮะ <laughs> โอเคอาจจะแหลกๆหน่อย เยี่ยม มีเดี๋ยวขอสำรวจก่อนฮะว่ามีอะไรไหม เปิดได้ไหมเอ่ยเปิดไม่ได้ไม่ใช่เซิร์ฟเวอร์ป้าพวกอย่ามัวแต่เล่นกันเฮ้ย โอเคฮะคงไม่มีอะไรหรอก ว้าวว้ายว้ายโอ้โหโอ้โหโอ้พี่ใหญ่ The Hulk มาแล้วพี่เฮ้ยพี่ไม่มากันสักคนเลยเหรอพี่ เออ นั่นแหละ เดี๋ยวจำได้ว่ามี4คนไม่ใช่เหรอ โอเคปะ เดี๋ยวมันคงไม่ทำอะไรเราใช่ไหม ไม่ทำบ้าอะไรล่ะฝากจะเดี๋ยวฝากยิงธนูหน่อยฝากยิงธนูหน่อยฝากยิงธนูหน่อย ตอนนี้มันคงไม่ได้เล็งผมใช่ไหม วายวายวายแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยโยเฮ้ยเฮ้ยคิดโก้คิดโอ้โหเรียบร้อยไปแล้วฮะ ขอบคุณมากมีใครรอดมีใครยังอยู่ไหมโอเคยังอยู่ครบนะโอเค ไปกันเถอะ แหมก็สนุกอยู่นิดนึงนะเนี่ยแบบนี้นิดนึงจริงๆโอเค ตามทางสีม่วงไป นะฮะ ว่าไงพวก ABC อยากได้พวกนี้มาเป็นพวกมากเลยตอนนี้ โอเคฮะแต่เอาธนูมาเอ้ย เดี๋ยวขอจัดการหน่อยแล้วกัน อ๋อ เฮ้ยมาสปอน ชิบหายแล้ว เดี๋ยวไม่มีเวลามายุ่งกับพวกนี้ อะไรอะ เฮ้อ อุ้ยอุ้ยอุ้ยน่ากลัวพลังงาน อุ้ยอุ้ย เข้าทางนี้ใช่ไหมโอ้ย โอ้ย อุ้ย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 เยอะเยอะเยอะมันเยอะมันเยอะมันเยอะ อุ้ยอุ้ยมีสปาว โอ้ พวกของผมตายหมดแล้วอะเอาไงดี ลุยคนเดียวก็ได้ กินอาหารก่อนฮะ โอเค เดี๋ยว ลุยก่อนฮะลุยลุยโอ้ โอ้ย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 ออกไปออกไป เฮ้ย โอเค หมอมันคงไม่ตามมาใช่ไหม ขอร้องหน้าจออาจจะสปินหน่อยนึงนะโอเค เฮ้ย มันอยู่บนนี้ตัวหนึ่ง เฮ้ยโอ้ย ฮึบ ฮึบ โอเค หยอผมขึ้นบันไดเร็วยิ่งกว่า The Flash ไหนเอ่ย โอเคฮะมีอะไรเอ่ย ริเวอร์โอเคฮะได้ริเวอร์มามันจะให้ทำอะไรฮะ ยานอวกาศโอเคฮะ ไปเร็วเร็วเร็ว โอเค อะไรเอ่ย รางรถไฟฮะ เอ้ยไม่ใช่รถไฟอะไรเนี่ย ริเวอร์โอเคฮะ อ๋อ ระบบ TNT โอ้ย ไปแล้ว อือหือแหลกโอ้โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้เฮ้ย เรียบร้อยไปแล้วฮะหนึ่งลำอวยานอวกาศหรือ UFO โอ้ยแหลก โอเครีบหนีเหอะโอ้แหลก โอเค โอ้ โว้ว โอเคฮะโอเค มา โอ้กินอาหารระหว่างครับเอ้ยไม่ใช่ระหว่างขึ้นรถไฟได้ไหมเนี่ย มันยังระเบิดอยู่เหรอ ก็ว่าทำไมมันแหลกๆ เสียงรางรถไฟมันจะเพราะอะไรขนาดนี้คือแบบกำลังมาสังเกตไงว่า มันมีเสียงรางรถไฟอัปเดตมาแล้วอ่ะ โอ้ยชอบชอบชอบแหลกแหลกแหลกพี่เปอร์พี่เปอร์เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เปอร์ หยุดระเบิดยัง ฮะจะได้หายแหลก โอเค แบบจบหรือยังเนี่ย ผมว่าน่าจะยังนะ น่าจะยังนะเพราะว่ามันยังเหลือยานอวกาศ UFO ตั้งหลายลำอ่ะ เดี๋ยวนะ ยานลำนั้น มันบุกมากี่ลำวะเนี่ย อเล็ก <laughs> โอเค โฆษณาเค้ก นะฮะ ก็นั่งรถไฟต่อไปก่อนนะ โอเค ใกล้เช้าแล้ว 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 โอเค อุ้ย เดี๋ยวมันกำลังจะออกนอกเมืองเหรอ อ๋อ ไม่ออกเว้ย เฮ้ย โอ้ย โอ้ย เอเลี่ยน เอเลี่ยน ผมเตรียมดาบไว้เลย แต่มันกินอาหารตอนขึ้นรถไฟไม่ได้อะ โอเคฮะ น่าจะ ใกล้สิ้นสุดแล้วมั้ง โอ้ย สไลม์ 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 ไม่ตามมานะ โอเค โอเค ไงพวก <laughs> สนุกไหมเนี่ย โอเค ฮะ กลับมาที่เดิมเหรอ เอาจริงดิ ให้เราไป กำจัด UFO แค่ลำเดียวเหรอ คงจะจบแล้วมั้ง โอเค ก็น่าจะจบแล้วล่ะ ถ้ามันให้กลับมาอย่างนี้นะฮะ โอเคฮะ เดี๋ยวผมขอปรับ ไอ้นี่ก่อน มันปรับตรงไหนวะ นี่ไง เปิดแม่งให้หมดเลย นี่ ง้อ ไม่แหลกแต่หน่วง โอเค ไม่เป็นไร เฮ้ย โอ้โห ปกป้องโลกได้ เช้าพอดีเลย สุดยอด เดี๋ยว ถ้าเกิดว่ามันให้เรามาด้านหลังมันต้องมีป้ายให้อ่านใช่ไหม มีป้ายให้อ่านไหมเอ่ย ไม่มีเหรอ เอาจริง ไม่มีป้ายให้อ่าน โอเค หรือว่ายังไม่จบ เดี๋ยว แป๊บนึงนะ มันจบแล้วเหรอ หรือว่ายังไม่จบ เดี๋ยว เพราะผมจำได้ว่ามันยังมีอีกนี่ นี่ไง เนี่ย Blue to the มันให้ตามสีน้ำเงินด้วยเหรอ เฮ้ย แล้วมันมีสีแดงด้วย เดี๋ยว มันยังไม่จบ แมปมันยังไม่จบ ฮะ แมปมันยังไม่จบ โอเค ผมว่าผมจบ ไอ้ part นี้เป็น part แรกก่อนแล้วกัน ผมนึกว่าต้องเล่น part เดียวจบซะอีก โอเค ก็สำหรับใครชอบดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์และกด subscribe อย่าลืมกดคอมเมนต์กันด้วยนะครับว่ามีคำพูดคำถามที่ช่วยอะไรกับคลิปนี้ ก็สำหรับใครที่อยากให้ผมเล่นแบบนี้ต่อก็สามารถคอมเมนต์มาทางด้านล่างคลิปได้นะ โอเค ก็สนุกดีเหมือนกันนะ โอเค สวัสดีสุดครับ บ๊ายบาย เย้